สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Builder Simulator นะครับ วันนี้เราก็กลับมาเล่นโหมด Contract กันบ้างนะครับ หลังจากที่เราไปเล่นโหมดSandbox มานะ โอเค มา เรามาดูกันนะว่าในโหมด Contract เนี่ยมันมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ
Hey, get up! There's no rest for the working. I got us a job.
อันนี้ก็
Our client is an aspiring builder,
เป็น quest พื้นๆ นะ ก็ให้ซื้อ
so he's like a coworker in need, right?
ประตูกับหน้าต่างนะ ครับหน้าต่าง
He and his cousin were constructing a house. Everything went according to plan until the family's member got sick.
2 3
Now, our client can't finish his house.
4 บานนะครับประตู
Do you understand? We'll help him.
หน้าต่าง 4 ประตู 3 เนาะ
It's a great opportunity to gain some recognition. And fame, of course.
ซื้อเลย
We just need to erect partition walls, insert windows, doors, and roof. I know you can do it.
ประตู 3
Come on!
อ้าว ผมซื้อผิดแล้ว ไม่เป็นไร อันนี้ก็พื้นๆนะครับ เป็นการติดตั้งหน้าต่างประตูนะครับ ง่ายๆ ขาวทั้งหลังเลย เอาหน้าต่างให้หมดก่อนก็ได้ โอเค หน้าต่างหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือประตู โอเค คือตอนแรกๆเนี่ย quest มันจะยังง่ายๆอยู่นะครับ จะเป็นแบบแนวแนะนำอ่ะ เนาะ แล้วก็ตอนที่เราไปเล่น sandbox นะครับ เราก็ไม่ได้ผ่านอันนี้มา มันก็เลยดูแบบติดขัดไปหลายเรื่องเลยเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็กลับมาเล่นโหมด Contract นะ คือที่เห็นว่าเหมือนว่ามันจะง่ายอย่างเนี้ย เพราะว่าเราผ่านมันมาแล้วไง เราผ่านไอ้ sandbox มาแล้วนะครับ เราก็ขันสกรูไป ขัน โอเค เดี๋ยวจะต้องใส่พวกคิ้วพวกอะไรอีกนะครับ หน้าต่างพวกนี้นะ โอเค เปลี่ยนเป็นมือ ใส่ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงไหนอีก ข้างบน ไม่ถึง โอเค ประตูมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ทำไมดู อ๋อ ว่าแล้วว่าดูหน้าต่างมันห่างๆ มันมีโฟมมาอุดให้นะครับ อันนี้จะเป็น PU โฟมเนาะ ประมาณนี้ โอเค วันนี้ประตูด้านนอก เรียบร้อย หน้าต่าง เหลืออีก2บานหน้าต่างกับประตูแล้วก็ไป จัดหน้าต่างด้านนอกนะครับ ขอบหน้าต่างด้านนอกให้มันสวยงาม เป็นอันเสร็จสิ้นในภารกิจนี้ เนาะ เอาจริงๆผม ชอบแนวแบบกวนปูน แล้วก็เทพื้นมากกว่า เนี่ยอันเนี้ยจบแล้ว คอนแทคนี้ไม่ยากครับ บอกเลย เนี่ยหมดละ อันสุดท้าย หรือเปล่า นี่ เสร็จแล้ว อ้าวแล้วมันบอกว่าอะไรเนี่ย อ๋อ quest ยังไม่หมดแค่นี้ quest ยังมีการกั้นห้องอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องซื้ออันนี้นะครับ โปรไฟล์สัก 10 ลองดูก่อน ลองดูว่าใช้พอหรือไม่ พอนี่หว่า เราก็ ผัน แล้วต่อไปก็เป็น ฝานะครับ ฝานี้จะเป็นอันนี้ไหม plasterboard นะครับ จะเป็น plasterboard 2 อันเนาะ ไม่พอ 3 6 ใช้ plasterboard 6 อันนะครับ เงินมันจำกัดนะ ฉะนั้นผมจะไม่ซื้อเยอะนะครับ ผมจะซื้อแค่พอประมาณที่มันต้องการนะครับ 3 อันดีกว่า เวรกรรมและซื้อผิด หน้าต่างนี้ก็ออกไม่ได้ การที่จะเดินออกไปมันต้องอ้อมเนาะ เนี่ย มันต้องอ้อมเนี่ย โคตรเซ็งเลย โอเค แต่ผมว่าน่าจะใช้6แหละ ถูกแล้ว นี่เห็นไหม มันต้องปิดอันนี้ด้วย อีก3อันนะครับ มันใช้เป็นอะไรอ่ะ เป็นอันนี้เหรอ ใช่ 3 อัน นี่ ครบแล้วเราก็ plasterboard นะครับ พอดีเลย เรียบร้อย ตรงนี้กั้นห้องเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปตรงนี้ใช้ insulation นะครับ ประมาณ 10 อัน ไม่น่าจะพอ 20 เลย 12 อันเนาะ ต้องกดปูนด้วย โอ้โห ขอใช้มือ ในการกวนเป็นมอต้าเนาะ แล้วก็อย่าลืมปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าเงินมันลดนะ มันใช้เงินด้วยนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องปิดเครื่องด้วย ปึ๊บ กวนปูนแค่1รบเท่านั้น เรียบร้อย ใช้ hollow block หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ มันมี concrete block กับ hollow block อ่ะ เนี่ย ใช้ concrete block ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไอ lintel ต้องใช้อยู่ดีนะ ผมต้องอยู่ทางนี้ เพราะเดี๋ยวจะได้ออกไปเอาปูนได้ แล้วก็ข่าวดีก็คือ อิฐที่ซื้อมาไม่พอ ปึ๊บ พอไหม เหลือ9อัน ไม่พอครับ มันเหลืออีกชั้นหนึ่งอะ ไม่ ขี้เกียจเอาบันไดออกมา นี่ผมต้องเอาบันไดออกมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ คลิกขวาค้างนะครับ เพื่อ เป็นการหมุนบันได โอเค เรียบร้อย อยู่ดิสบุปินรูปให้ทำหลังคาด้วย นี่ผมต้องขึ้นหลังคาด้วยเหรอนี่ ถ้าผมต้องขึ้นหลังคาผมต้องใช้นั่งร้านนะครับ อันนี้เลย ใช้มือเราก็ ขึ้นบันได เราก็ซื้อบูปินหลังคาเนาะ เรียบร้อย แล้วก็ใช้ รูปบีม ผมซื้อมาเลย100 อัน มันใช้ไม่ถึงหรอก มันใช้ประมาณ 30-40 อันได้ โดยประมาณ อันนี้ก็คือโครงหลังคานะครับ รูปบีมเนี่ย ไม้โครงหลังคา แต่ว่าถ้าเป็นที่บ้านผมนะ จะใช้ เหล็กนะครับ เหล็กเป็นโครง อันนี้มันดูเป็นแผ่นไม้อะ แล้วมีการแล้วเนี่ย เฮ้ย เกิน50ด้วย ดีแล้วที่ซื้อมา100สุดท้ายยัง สุดท้ายแล้ว ต่อไปก็เป็นตัวหลังคา เดี๋ยวผมว่าผมขายทุกอย่างก่อนเลยดีกว่า จะได้ซื้อตัวหลังคา ลบไทยนะฮะ100 100ผมว่าไม่น่าจะพอเนาะ ดูสภาพแล้ว100ไม่น่าจะพอฮะ เนี่ยดูดิ ใช้แค่ มุมเดียวเนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย หมดไป30 กว่า เอาด้านไหนก่อนดี ด้านนี้ดีกว่า ตรงมุมนี้ต้องปูดีๆนะ เห็นไหม มี ซอกเล็กซอกน้อยนะครับ เฮ้ย ถือว่าไอ้ quest เริ่มนานขึ้น เริ่ม ให้ทำเยอะขึ้นแล้วนะครับ อ้าว ยังไม่หมดเหรอ นี่นี่นี่ เห็นไหม นิดเดียวเท่านั้นเอง เหลือตรงไหนอีก เหลือตรงไหนอีก นี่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  ตรงนี้
Nice job, buddy!
เอ อเรียบร้อย
Client likes how the house looks.
จบ งาน นี้สักที
I would make some adjustments to it, but you know, the customer is king. Our king looks pleased, which means we can leave him. There are still plenty of people waiting for our help. Yeehaw!
โอเค จบไปหนึ่งงานนะครับ โอ้โห กว่าจะจบนานเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ เออ แล้วมันมีดาวให้เราด้วยเปล่า หรือว่ามีแค่ complete อย่างเดียว ไม่มีดาวให้เรา ต่อไป กำแพงฉันอยู่ไหน อันนี้ผม ว่าน่าจะนานหรือเปล่า
Hello, buddy. Yes, you're right. Have a new job to do. Don't worry, it won't be too hard for you.
เดี๋ยว ทำไมชื่
Our new client wants his house to look as beautiful as it can be.
อ quest มันถามว่ากำแพงฉันอยู่ ไหนแต่ ไม่ใช่วะ
Last time when he was trying to push the construction work, he ran out of money.
อันนี้จะ เป็นเกี่ยวกับงานหลังคา
We need to help him build the floor with bearing walls and ceiling blocks.
เนาะ ซึ่งงานหลังคานี้จะต้องใช้อันนี้ครับ แป๊บนึงนะ หาไม่เจอ เอาไปนว่าตั้งอันนี้ก่อน ตั้ง นั่งร้านก่อน นี่นะ ตั้งนั่งร้านก่อน แล้วก็ ขึ้น คือมันจะเป็นแผ่นคอนกรีตเนาะ ผมหาไม่เจออะ floor insulation นะครับ น่าจะใช่นะ ใช่ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว create mortar apply towel mortar insert block ผมหาที่กดปูนไม่เจอ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ที่นี่สบายนะ ผมว่า ดูดิ ดูบรรยากาศดิ โคตรสบายเลยอ่ะ ผมชอบอ่ะ complete แล้ว ปิด โอเค insert lintel มันบอกให้ insert lintel เหรอ อ๋อ นี่ไง Ceiling Concrete Block กับ Insulation Board Insulation Board ไม่ใช่นะครับ เป็น Ceiling Concrete Block แล้วก็ในบ้านนี้เหมือนจะต้องทำอะไรสักอย่างหลังจากนี้นะครับ โอเค โอเค เข้าใจละ ตอนนี้เราต้องไปซื้ออันนี้มาก่อนครับ ไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ นี่นี่นี่ เห็นไหม อ๋อ ต้องก่อไอ้นี้ด้านบนฮะ ต้องก่ออิฐด้านบนฮะ 30 อัน เยอะไปเปล่าไม่รู้ อ๋อ คือที่ชื่อ Contact มันบอกว่ากำแพงชั้นอยู่ไหน เข้าใจแล้ว คือตอนนี้เรากำลังทำชั้น2อยู่นะครับ เห็นไหมว่าเรากำลังทำชั้น2นะ เอาลืมตัก ขึ้น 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 มันขึ้นช้า จึ๊บ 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 แล้วเดี๋ยวต้องซื้ออิฐบล็อกอีก เอาหมดไวจังเลย จิ้มใหม่ จิ้มใหม่ ต้องกดปูนกี่รอบเนี่ย ระหว่างนี้ผมว่าผมต้องซื้อ ซื้อมา200ก้อน ไอ้นี้ยังใส่ไม่หมดเลยเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวนะ อ๋อ ตรงนี้เป็นบันได ว่าแล้วว่าทำไมมันโล่งๆ เดินจะตก มันเป็นบันไดนี่เอง โอเค เดี๋ยวผมขอใส่อิฐไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ผมก่ออิฐตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการก่อกำแพงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห บอกเลย กว่าจะก่อเสร็จ แทบร้อง ยากจริงๆครับผม แล้วก็ ตอนนี้ผมจะต้องขึ้นหลังคา ฉะนั้น ผมจะต้องก่อ ไม่ใช่ต้องก่อ ต้องต่อนะครับ นั่งร้าน2ชั้นนะ ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นหลังคาได้เนาะ โอเค เอาแค่นี้พอ เอาแค่พอขึ้นหลังคาได้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ แล้วผมจะโดดขึ้นยังไงอะ เดี๋ยวนะ ผมจะปีนขึ้นข้างบนยังไงอะ มัน2ชั้นก็จริง หรือว่าผมต้องโดดจากนี้ จำไหมเหรอ ไม่น่าใช่นะ เฮ้ย ขึ้นได้ <laughs> แบบนี้ก็ได้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมต้องเอา ceiling concrete นะครับ สัก100แผ่นไม่ถึงมั้ง อ่ะ 60 แผ่นแล้วกัน แปะไว้นะ บอกเลยว่า contract นี้ไม่หมูนะครับ contract นี้แบบ ใช้งานผมอย่างเยอะ
Great! This level of the house is ready for further work.
โอเค
But that's not what we're hired for.
อ้าว จบแล้วเหรอ
I bet they will love every inch of it. The walls are straight and the ceiling blocks are in place. Good job! Yeehaw!
โอ้โห กว่าจะจบ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ จบไว้ที่ contract นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันนานเหลือเกิน เนี่ย where the wall นะครับ ก็คือเป็นการสร้างกำแพงนั่นเอง เดี๋ยว ใน EP หน้านะฮะ เราก็จะมา ทำ contract ที่ 5 กันนะครับ เป็น money problem ปัญหาเรื่องการเงินนะครับ มันบอกให้ paint all wall and ceiling นะครับ ก็คือให้ paint น่าจะเป็นการทาสีนะครับ เพราะว่า paint เนี่ย น่าจะเป็นการทาสี โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย